สวัสดีครับ ผมวีระ หลงสมบุญ วันนี้จะมา คุยกันเรื่อง หมายเรียกป้าแตน ซึ่งออกเมื่อ2 วันก่อน วันนี้ ป้าจะไปให้ปากคำ กับตำรวจ คดีนี้ตั้งแต่เกิด เรื่องอุ้มน้องเมื่อ 11 พค 63 มีผู้ต้องสงสัยหลายคน แต่พอครบปี ตำรวจได้ขอหมายจับลุงพล ทั้งที่ลุงพลไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ จึงไม่ใช่ผู้อุ้มน้องไป เมื่อจับลุงไปแล้ว ตั้งแต่2 มิยอ คือมีหมายจับลุง ตั้งแต่ คือเช้าวันที่2ก็ ไปจับลุงที่บ้านแต่ว่าไม่พบเพราะลุงไปมอบตัวที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลุงเอาลุงมากักตัวไว้2 คืน ก็ได้ประกันตัว ขณะนี้ นาน3 เดือนแล้วล่ะ ยังทำสำนวนไม่เสร็จ เพราะไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่เกี่ยวพันกับลุงในการกระทำความผิดครั้งนี้ เหมือนกับว่า ไปปักธงไว้ที่ลุง แล้วค่อยหาหลักฐาน <coughs> การ จะเอาผิด คนที่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย มันหาหลักฐาน มาพันตัวลุงนี่มันเป็นเรื่องที่ ยากครับ มันทำไม่ได้เพราะว่า บ้านลุงกับบ้านเด็กอยู่ห่างกัน ถึงอาจจะครึ่งกิโลเมตร หลังจากที่ตำรวจได้ เขียนสำนวน ว่า ลุงพาเด็กไป แล้วก็เอาไปทิ้งไว้ เชิงเขา อันนี้มันก็ ไม่มีใครเห็น เพราะขณะที่ เด็กหายไป ลุงอยู่บน ในสวนยางห่างไป3 กิโลเมตร กับตายาย แม่น้อง และป้าแตนรวมทั้งหมด7 คน จึงเป็นไปไม่ได้ที่ลุงจะ มาพาเด็ก อุ้มเด็กไป ตำรวจได้เอาหลังจากตำรวจทำสำนวนเสร็จก็เอาสำนวนเนี้ยไปปรึกษากับอัยการ คงกึ่งก็คงหลายครั้งแล้วครับ แต่ท่านอัยการซึ่งมีความยุติธรรมในใจ รู้ว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี ใครทำหรือไม่ทำ ท่านจึงไม่ยื่นฟ้องลุงต่อศาล ต่อมาตำรวจก็เพิ่มข้อหาลุงเป็นเจตนาฆ่าเพื่อหวังให้ ลุง ต้องเสียเงินค่าประกันตัวมากขึ้น หรืออาจจะไม่ได้ประกันตัว คือความมุ่ง หวังของตำรวจก็เป็นแบบนี้ แต่ว่าอัยการก็ยัง ไม่เซ็นผ่านให้ ตำรวจจึงถึงทางตัน คืออับจนมากจะทะลวง ออกไปได้อย่างไรก็ ลำบากแล้วตอนนี้ ไม่รู้จะทำยังไง หันซ้ายฝา จึงออกเรียกป้าแตนโดยไม่จำเป็น การเรียกป้าแตนไปเนี่ย ป้าแตนเคย ไปให้การกับตำรวจเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าสองสามครั้งแล้วนะครับ ถูกสอบมาหลายครั้งแล้ว ครั้งสุดท้ายก็เมื่อเร็วๆนี้เองคือเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม คือถ้าป้าไปอีกก็ พูดทำนองเดียวกันเหมือนเดิมแหละครับ ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันว่าสอบไปเพื่ออะไร เพื่อสร้างกระแส หรืออะไร ก็แปลกดี วิธีการของตำรวจแบบนี้เขาเรียกว่าการซื้อเวลา การซื้อเวลาเพื่ออะไร เพื่อว่าให้วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ บางทีคนเราเนี่ยนะครับ นั่ง เก้าอี้เนี่ยโยกไปโยกมาบางทีเก้าอี้ก็ขาหักได้ก็ต้องระวังนะครับ คราวนี้ ตำรวจจนตอกจริงๆ ก็ต้องหาทางดิ้นไปที่สุดนะครับ การสอบครั้งนี้เหมือนกับว่า จะเอาป้าน่ะป้าแตนน่ะ ไปเป็นผู้ร่วม นำร่างเด็กไปซ่อน เหมือนไปทำความสะอาด หวังให้ป้าเป็นผู้ต้องหาร่วมกับลุง จะได้ เพื่อ อัยการจะได้ เซ็นผ่านให้ แต่ผมก็คิดว่าอัยการท่านก็ไม่สั่งฟ้องลุงเหมือนเดิมแล้วครับ เพราะเรื่องแบบนี้มันเป็นกฎแห่งกรรม ที่อัยการทุกท่าน ระลึกอยู่เสมอว่า ความดีความเลวเนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะท่านก็ผ่านการอบรมมา ตั้งแต่เริ่มเป็นอัยการท่านก็ผ่านการอบรมมา ได้เข้าเฝ้า ถวาย รับฟังพระราโชวาท การที่จะ ส่งฟ้องคนดีไปสู่ศาล ไม่เป็นเรื่องที่ดีเลย ส่วนการที่ ออกหมายจับป้าแตนครั้งนี้ มันเหมือนเป็นตัวเลขให้ ป้า ลุงป้า พร้อมทั้งตายาย เนาะลูกของตายายทุกคน ต้องออกมาช่วย เราท่านก็ทราบดีว่า บุคคลที่ รู้เรื่องดีที่สุด ในการทำความผิดครั้งนี้ คือใครบ้าง ตายายท่านรู้ พี่ ลูกๆท่านก็รู้ เมื่อมีการจับลูกคนโตของท่าน เมื่อจะเอาผิดลูกคนโต ลูกและอาจจะถึงหลาน ของลูกคนโตของท่านเนี่ย ท่านคงระเบิดนะครับ คืออยู่นิ่งไม่ได้แล้วแบบนี้ มีความจริงอะไรก็ต้อง เปิดเผยออกมา ให้ทราบกัน เรามีคลิปในแม่ จากการเล่าเรื่องของนายชอ ซึ่งมาดาม ท่าน เอาออกมา แต่เพียงแต่ว่าเราได้ยินแต่เสียง แต่คราวนี้ น่าจะมีรูปภาพ ภาพเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นคลิปออกมาให้เราท่านได้ เห็นกัน ส่วนคลิปอีกอันหนึ่งก็เป็นของ ลูกชายตายาย ณแต่ ซึ่งมอบให้ลุงไว้ ก็อาจจะมี หลักฐานสำคัญอยู่ในนั้น วันนี้ เราอาจจะได้เห็นกัน อาจจะเป็นข่าวดัง ทั่วไปทั่วประเทศ ทั่วโลกก็วันนี้แหละครับ ขอ เพื่อนๆรวมซ้ำ FC ลุง FC ลุงกับป้า คอยฟังข่าวดีนะครับ หวังว่า จะได้รับข่าวดีวันนี้ก็ได้ ลุงกับป้าจะได้หลุด ส่วนผู้ร้ายตัวจริงคนทำน้องตัวจริง เราก็จะได้เห็นกัน ขอขอบคุณที่ท่านรับชม อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพราะ คนติดตามผมยังไม่ถึงพันเลยครับ ยังไงก็ให้ครบพันไปก่อน และให้ครบ 4,000 ชั่วโมงอาจจะได้มีการไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป ขอ ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีครับ